ดีค่ะ วันนี้น้องสุขันนะคะ จะพามาเล่นทหารกันค่ะ น้องสุขันเพิ่งซื้อใหม่นะคะ นี่ มาดูทหารกันเลยค่ะ น้องสุขันใส่ตะกร้าของ โลตัสมานะคะ มันก็เลยแบบกระทบกระเทือนยุ่งเหยิงหมดเลย ค่ะ จะมีนะคะ อย่างแรกนะคะเป็น นี่ค่ะ เป็นเจ้าทหารตัวนี้นั่นเอง มันถอดชุดไม่ได้นะคะ ได้แต่บิดขา นี่นะ แล้วก็บิดแขนค่ะ นี่นะคะ หันคอไปไหนมาไหนก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันหันซ้าย หันขวาได้อยู่นะคะ นี่เป็นเจ้าทหารตัวนี้นั่นเอง โซเจอร์ทหาร <laughs> นี่เป็นปืนกระบอกที่ใหญ่ นี่ค่ะ ปืนกระบอกใหญ่นะ เนี่ย สวยไหมคะ จะมีกล้องส่องทางไกลทหารด้วยนะ นี่ไง เนี่ยเป็นกล้องส่องทางไกลของทหารนะคะ นี่เป็นปืนค่ะ ปืนกระบอกเล็ก นี่เป็นกระเป๋าทหารค่ะ ทำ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 มันมีรูให้เสียบใส่นะคะ เป็นกระเป๋า น้องเบอร์เกอร์ชอบเล่นนะคะ กระเป๋าแล้วก็จะมีข้างๆไว้ใส่อะไรก็ได้นะคะ ของเล็กๆนะคะ ค่ะ มาเล่นกันเลย ของเครื่องทหารก็จะมีแค่นั้นนะ แต่น้องสุขวัญจะมีของเครื่องทหารก็จะมีเจ้าทหารค่ะ ก็กระเป๋าใช่ไหม ปืนใหญ่ ปืนเล็ก อุ้ย กล้องส่องทางไกล น้องสุขันมีเพิ่มนะคะ เพิ่มมาเป็น รถค่ะ รถตั้งแต่น้องสุขันเด็กๆแล้วเห็นไหม เบาะเก่ามาก ที่จริงมันหักนะคะ น้องสุขันทำหัก ที่จริงมันใหม่ๆนะคะ ตาน้องสุขันเพิ่งซื้อให้แค่2 ปีที่ผ่านมา อะไรอ่ะ2 ปีที่ผ่านมา นี่ค่ะ แล้วก็มีตัวนี้เหมือนกัน2 ปีที่ผ่านมา ตอนน้องสุขันเด็กๆตอน3 เดือนเลยนะคะ ไม่ใช่2 ปีสิ เฮ้ย กระรอก เห็นกระรอกไหมคะทุกคน เดี๋ยวหันไปให้ดูนะคะ นู่นค่ะมีกระรอกมันไปแล้วอะค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้น้องสุขันเห็นกระรอกค่ะ นี่นะเหมือนกัน แล้วก็มีเจ้าสกุชชี่แฮมเบอร์เกอร์ที่คิ้วมันหายไปแล้วนะคะ มาเล่นเสิร์ฟนะ แล้วก็เป็นเจ้ารถตัวนี้นั่นเอง ก็มี สายตรวจหัวใจค่ะ มีเตารีดผ้า ดูเสียงเตารีด <laughs> แล้วก็มีบาร์บี้เองนะคะ สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ มาเล่นละครกันเลยค่ะ <coughs> โอ๊ย วันนี้ ไปทำทหาร ต้องไปทำอะไรเหรอครับ อ๋อ ต้องไปทำงานตากฝนเนี่ยเหรอ ฮะ ตายแล้ว <coughs> โอ้ยยิ่งเป็นหวัดอยู่ด้วย <coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทำงานตากฝนอะไรครับเจ้านาย ฉันบอกให้เธอมาทำงานตากฝน นี่ไงงานก็คือปืนใหญ่เนี่ย ไปยิงว่าทหารที่ชั่วๆซะ ฮะเป็นลม <laughs> เดี๋ยวจะเอาปืนใส่มือให้มันละ อ้าวจ้าปีเปียกปีเปียก เปียกตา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 ยแล้ว อ้ายโดดงานเอาปืนกระบอกเล็กก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกว่า เดี๋ยวให้ทหารจับปืนก่อน จะไม่เพิ่งยิงนะ อ่ะ โอ๊ย ทำงานตากฝน โอ๊ย โอ๊ยเป็นไข้ โอ๊ยต้องรีบไปหาคุณหมอแล้ว โอ๊ย รีบขึ้นไปหาคุณหมอเลย คุณหมอตัวสูงมาก คุณหมอครับช่วยผมด้วย โอ้โหคุณหมอตัวสูงมากเลยนะคะ คุณหมอครับช่วยผมด้วย มีอะไรคะ อ๋อ ผมเป็นไข้หนักอะครับ เอ้าจะให้คุณหมอช่วยยังไงล่ะคะ คุณตัวเล็กกว่าคุณหมอตั้งเยอะเลย เอ้าเหรอ เอ้าเหรอครับ ตัวเล็กกว่าคุณหมอตั้งเยอะเลยเหรอครับ ไปเยอะสิจ๊ะ จะไม่เยอะได้ยังไงล่ะ ไหนจับหัวดูสิ ถอดหมวกหน่อยสิ โอ้โห ตัวร้อนมากเลยเนี่ยอ้ายโอ้โห เดี๋ยวคุณหมอ จับอีกครั้งเลยนะ โอ้ยตัวร้อน โอ้ย โอ้ย โอ้โหตัวร้อนมากเลยจ้า ตัวร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ร้อนสิจ๊ะ ร้อนมากเลย ฮะ ตัวร้อนเหรอ โอ๊ยไม่ไหวแล้วจ้ะ ตัวร้อนอย่างเงี้ยต้องตรวจสุขภาพไปแล้ว คุณหมอสั่งแล้วจ้ะ ห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์นะ ห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์เหรอ บ้านผมมีแต่แฮมเบอร์เกอร์เยอะแยะเลยนะ จ้าคุณหมอสั่งแล้วไง ห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์ เข้าใจหรือเปล่า ถ้างั้นคุณหมอต้องให้ยาแล้วนะ ผ่าตัดด้วยล่ะ จำไว้ ไหนขอจับทีสิอ้อยร้อนไปดีกว่า ห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์นะจำไว้ โอ้ยที่บ้านมีแต่แฮมเบอร์เกอร์ ที่บ้านมีแต่แฮมเบอร์เกอร์ ห้ามไม่ให้กินเลยยังไง โอ้ยจะไปหากินอะไรที่ไหนเนี่ย โอ้ยตายแน่เลย โอ้ย ไปแล้วรถก็เกือบจะเสียแล้วไม่ได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยจะมีอะไรกินไหมเนี่ย โอ้ย ไม่มีอะไรกินเลย โอ้ย มันเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรกินเลย โอ้ย รถจากความ ก็มีแต่แฮมเบอร์เกอร์นี่แหละโอ้ย กินซะดีกว่า ชี คนหลอไม่เห็นหรอกไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันกิน อ้าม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 โอ้ยจุกท้องโอ้ยปวดท้องโอ้ย ฮ่า รีบไปหาคุณหมอดีกว่า คุณหมอครับช่วยด้วยผมปวดท้อง อะไรจ้าบอกแล้วไงห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์ บอกแล้วใช่ไหมไม่เชื่อคุณหมอใช่ไหมล่ะไหนจับตัวดูสิ โอ้โหร้อนอย่างกับไฟเลย เนี่ย จะให้คุณหมอทำยังไงแล้วจะให้เอาไปส่งห้องผ่าตัดเลยดีไหม ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ แต่คุณหมอต้องทำอย่างนั้นแล้วนะ โอ้ย มีทางแก้อย่างอื่นไหมล่ะครับ ไม่มีหรอก เพราะคุณหมอบอกแล้วไงห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์หรือไอศครีม โอ้ยกินทั้งไอแฮมเบอร์เกอร์ทั้งไอศครีมเลยใช่ไหมเนี่ย ใช่ครับโอ้โห ขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมรับอีกไปเลยห้องผ่าตัดเดี๋ยวคุณหมอพยุงไป พี่ไม่เอาแล้วนะคะคุณหมอ ถึงห้องผ่าตัดแล้วจ้า อยู่อย่างสบายเลยนะคุณหมอเอากรรไกรมาผ่าตัดให้ โอ้ยดีออกจากโรงพยาบาลนี้ดีกว่ารีบเดินรีบเดินโอ้ยปวดท้อง รีบเดินรีบเดินโอ้ยคุณหมอไปดีกว่า อ้าวช่วยด้วยรถขึ้นรถขึ้นรถเอาขึ้นรถก็ตกอีก วูรถไปแล้วอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยรอก่อน เดี๋ยวช่วยฉันด้วยรอก่อน รอฉันก่อนรอฉันก่อนรอฉันก่อนแล้วรอฉันก่อน รถชน ปีดตักปีดตักปีด อาย ถึงบ้านสักทีคุณหมอบอกห้ามกินแฮมเบอร์เกอร์กับไอศครีมแล้วเหรอ โอ้ย มีอะไรที่ไม่รู้จักบ้างปะเนี่ย โอ้ย เหนื่อย ทหาร คุณทหารค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกทหารค่ะ ก๊อกก๊อกก๊อกคุณทหาร ก๊อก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 คุณหมอมาปิดประตูล็อก ใส่รหัส อ้าวประตูมีรหัสด้วยเหรอเนี่ยฉันต้องปีนขึ้นไปแล้วแวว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 วใครลอกรหัสปีนขึ้นมาเนี่ยไอหมอนั่นแน่เลยปิดประตูขึ้นสูง โอ้โห สูงขนาดนี้ปีนไม่ได้แล้วเชียวแหละต้องนอนอยู่นี่แหละ โอ้ย ซื้อรถคันใหม่แล้ว ดีละทีนี้หมอก็จะไม่เห็นว่ารถเป็นเรา ขึ้นเลยเปิดประตูก่อนประตูลืมจะขึ้นไปนั่งได้ยังไง ปุ๊บก๊อกก๊อกโอเคขึ้นไปเลย ฮ่าจะมันรูปปั้นทหารแล้วดิ โอ้ ฉันไม่น่ามีรูปปั้นไปเลย นั่งปิกนิกกินลมชมวิวดีกว่า ไม่น่าโดดงานเลยเนาะจะได้ไม่ต้องไปหากับไอ้หมอนั่นแหละ กิน โอ้ยแฮมเบอร์เกอร์ทับหน้าทหารแล้ว โอ้ย วันนี้เราต้องไปผจญภัย ถ้า หัวหน้าหมูโทรมาหาเราเนี่ย ก็ต้องไปผจญภัย จะทำยังไง โอเค ใส่กระเป๋า ไปจะไปผจญภัยละ ก็ต้องใส่กระเป๋า ไปใส่กล้องส่องทางไกลเลย เพิ่งเลย ก็ปืน ชึบ ปี เรา อ้าวจับปืนกันแล้วกันละวะ จับปืนก่อนฉันจับปืน ให้ได้เลยจับแล้ว แล้วขอปืนใหญ่สิ ปืนใหญ่ฉันหายไปไหนโอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่า พยาบาลหญิงแล้วมันเอาไปซะแล้ว นี่คุณว่าฉันเหรอฉันไม่ใช่พยาบาลนะฉันเป็นคุณหมอ <laughs> อ้า โอ๊ย อะไรเนี่ย ดูสิส่องดูสิ ไม่เห็นมีใครดิ โอ้ นอนดีกว่า ว้าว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  สายวัดตรวจหัวใจไปแล้วเดี๋ยวขอตรวจหน่อยนะคะ ตัวโอ๊ยทำไมมันยากกว่าฉันนักเยอะทุกอย่างเลยเนี่ยฉันเข้ารถตู้ก็ไม่ได้ อีหมอนั่นจับได้เลย โอ๊ยอันนี้ก็ยากกว่าฉันอีกแล้ว เอ๋ยหรือว่าตัวฉันยากกว่าเนี่ยโอ้ปูนละ โอ้โหย ต้องใช้รถเตารีดซะแล้ว รถเตารีด เข้าไปเลยเข้าไปข้าจะต้องรอดพ้นจากไอ้หมอนั่นแน่เลย อุ้ยบังคับก่อน อ่าฮ่าฮ่า ฉันออก บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้น้องสุขวัญก็ได้จบการ รีวิวเจ้าทหารรีตอน ทหารแกล้งป่วยนั่นเองนะคะ อย่าลืม กดไลค์กด แชร์กด Subscribe ให้น้องสุขวัญด้วยนะคะ love ๆค่ะ บ๊ายบาย love ๆนะทุกคน